ขอบสนาม Top สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ อันดับแฟนนักบอลที่แจ่มแมวที่สุด อันดับที่ สิบ ครับซาร่าคาร์โบเนโลนักข่าวกีฬาชาวสเปนแม่สาวคนนี้ครับเป็นแฟนผู้รักษาประตูมือฉมังของราชาชุดขาวอีเก้คาซิยาสโอ้โหแหม่แบบนี้พี่อีเก้บอกผมนี่ทำประตูทุกคืนเลย อันดับที่ เก้า ครับแซมคูครับเธอผู้นี้เป็นนางแบบที่เซ็กซี่โคตรๆของ เอฟ เอช เอ็ม ครับและนี่คือแฟนกองหลังแมนยูอย่างคริสมอลลิงโอ้โหแม่หน้าตาอย่างกับนางฟ้าเลย อันดับที่ แปด ครับเมลิซาซัตตาครับนักแสดงและนางแบบชาว ยู เอส เอ หรือสหรัฐอเมริกาครับเขาผู้นี้ครับเป็นแฟนกองกลางตัวเก่งของชาลเก้ศูนย์สี่เควินปรินซ์บัวเต็งครับ อือหืออยากแย่งจังเลยอ่ะ อันดับที่ เจ็ด ครับแคทเธอรีนบอมเมลนางแบบชาวเยอรมันครับ เธอผู้นี้เนี่ยเป็นแฟนสาวกองกลางตัวเก่งของบาเยิร์นมิวนิกอย่างมาริโอเกอร์เซ่ว้าว มันช่างโดนใจอะไรอย่างนี้นะน้อง อันดับที่ หก ครับเฮเลนแฟลนาแกนครับนักแสดงสุดเซ็กซี่ชาวอังกฤษ เธอผู้นี้ครับเป็นแฟนปีกตัวจี๊ดแอสตันวิลล่าอย่างสกอตซินแคลร์แม่สวยจริงๆ อันดับที่ ห้า ครับนาตาเลียเวเลสครับเป็นนางแบบสุดสยิววัย ยี่สิบเก้า ปี เป็นแฟนสาวกองหน้าค่าเหนื่อย สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์อย่างราดาเมลแฟนเก่าครับ โอ้โห เห็นแฟนเขาแบบนี้ก็เข้าใจแล้วว่าทำไมแม่งเล่นไม่ค่อยเก่งแข้งขาคงอ่อนทุกคืน อันดับที่ สี่ ครับมิซาโกะแอโดนครับเป็นนักร้องสุดเซ็กซี่ครับซึ่งมีอายุมากกว่าผู้รักษาประตูจากแมนยูตัวเก่งถึง ห้า ปี พี่เดวิดเดเกอาครับ อือหือได้ระดับนี้จบคลิปนี้แอดมินไม่พากแล้วนะครับ ไปเป็นนักบอลดีกว่าถ้าเมียจะสวยสักขนาดนี้นะ อันดับที่สามครับบรูน่ามาควีซีนครับเป็นนักแสดงและนางแบบชาวบราซิล อายุแค่ สิบเก้า ปี เป็นแฟนสาวกองหน้าตัวความหวังของบาร์ซ่าอย่าง Naymar เลยครับ ส่วนผมก็หวังเหมือนกันแหละครับ หวังว่าจะมีแฟนหน้าตาแบบนี้ซะบ้างนะฮะ อันดับที่ สองครับซาร่าแบนเนอร์นางแบบชาวเยอรมันอายุแค่ ยี่สิบหก ปีมาด้วยหุ่น สามสาม ยี่สาม สามห้า สูงร้อยกว่าๆชอบมาชอบมา เธอคนนี้ครับเป็นแฟนสาวกับหัวใจแกนกลางเยอรมันและบาเยิร์นมิวนิกอย่างบาสเตียนชไวสไตเกอร์ โอ้โห ติดเรทว่ะ และอันดับหนึ่งไม่มีใครไม่รู้จักคนนี้ครับชากีร่าเป็นนักร้องระดับโลกสุดเซ็กซี่เป็นแฟนสาวของกองหลังบาซ่าเจอราร์ดปีเก้กองหลังระดับโลกก็ต้องได้แฟนระดับโลกไปเลยครับ และนี่คือขอบสนาม Top สิบ ขอบคุณข้อมูลจากวิกิพีเดีย ขอบสนาม Top สิบ ตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดไลค์ไว้นะครับ มีมาทุกวันเลย